สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังคำพยากรณ์ของชาวราศีมีน นะคะของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัน นะคะปกติเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ย นะ มักจะเป็นคนแบบว่ามีความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ขัดแย้ง ขัดแย้งกับผู้อื่นและพร้อมทั้งในบางครั้งเนี่ย มักจะขัดแย้งในตัวเองก็เป็นคนลักษณะแบบนั้นนะคะแต่เป็นคนที่มีคุณธรรมใฝ่รู้เก็บความรู้ นะคะลักษณะเขาเป็นคนแบบนี้ นะคะเป็นคนที่ในวิชาความรู้เนี่ยค่อนข้างจะ ใช้ความรู้ในด้านสมองซะมากกว่านะคะที่จะลงมือกระทำ ชาวราศีมีนจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างมีเหตุผล เหตุผลเขาเนี่ยจะล้ำลึก นะคะชาวราศีมีน นะทีนี้มาฟังคำพยากรณ์ของชาวราศีมีนของเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยจริงๆดีนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย เขาจรเข้ามาอยู่ในภพของเขาเห็นไหมฮะเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคง นะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะ แต่จริงๆชาวราศีมีนเนี่ยเขาดีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะมากุมลัคนาเขา นะคะแต่ ช่วงเนี้ยนะคะในเดือนเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยเขามาอยู่ในนวางของดาวอังคารซึ่งดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีมีนเนี่ยเขาได้เงินค่ะ เขาจะได้เงินเห็นไหมฮะ ได้เงินแบบคาดไม่ถึงด้วย เห็นไหม จะมีการเก็บเงินมากขึ้นอ่าเพราะว่าไอ้ดาวราหูเจ้าเรือนวินาศมาอยู่เห็นไหมฮะมีการเก็บเงินมากขึ้น หรือเอาเงินเก็บออกมาใช้จ่ายโอ้อยากได้อะไรตอนนี้ใช้ใหญ่เลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็มีความมั่นคงใน เรื่องงานนะคะอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสุภาสุภาหมายถึงความสำเร็จความสำเร็จที่เกิดจากอะไรฮะดาวอังคารก็คือมันจะต้องเหนื่อยค่ะจะต้องต่อสู้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมีนนะก็มีกำลังก็มีพลัง นะคะ คือแผ่บารมีสามารถดูแลคนอื่นได้ว่างั้นเถอะโอ้ทุกคนที่ นะที่มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจคนชาวราศีมีนแต่ตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วฮะเข้ามาแบบอะไรฮะแบบราหูนี่แหละก็คือ โอ้คบได้ทั้งหมดแหละฮะ คบได้ทั้งคนที่ มีอำนาจบารมีเป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงจังหวะนี้จะมีเกณฑ์ใช้เงิน นะคะ ใช้เงินแต่ถามว่าใช้เงินแล้วหมดไหมไม่หมดนะมันก็จะมีมาเรื่อยๆเลย นะคะ ทีนี้พอมาถึงเนี่ย เออในภพของสหัชชะก็คือการติดต่อ หรือเพื่อนฝูงอ่านะคะ จะมีเกณฑ์เพื่อนฝูงอ่าที่เคย พบกันมาแต่หายจากกันไปเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ดาวศุกร์ เดี๋ยวพอวันที่ สิบสองเนี่ยเอ่อดาวดาวดาวพุธเขาจะย้ายละ อยู่ราศีกรกฎเดี๋ยวดาวศุกร์ก็ย้ายตามนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะย้ายวันที่สิบสี่อ่าดาวศุกร์เดี๋ยวย้ายมาวันที่สิบสี่นี่อืม นะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยค่ะ อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยนะดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเห็นไหมฮะ ราชาโชคในภพอะไรให้อลิอ่าถ้าราชาโชคในภพ ในภพอลิของเขาเนี่ยก็คือจะได้นะคะ จะได้นะ ได้แบบราชาโชคคือได้อะไรแบบคาดไม่ถึง นะได้มาทีเดียวเลยสองอย่างแต่ก็มันจะต้องมีการต่อสู้กันพอสมควรนะมันจะต้องมีอุปสรรคแต่ก็จะสำเร็จนะในเมื่อดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยก็คือดาวศุกร์ย้ายสิบสี่กรกฎาคม ใช่ไหมฮะ ศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนมรณะนั่นน่ะจะเจอเพื่อนนะคะที่บอกนะคะ จะเจอเพื่อนต่างประเทศเพื่อนทางไกลเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มาอยู่ในภพพันธุด้วยเห็นไหมหรือจะต้องมีการได้เดินทางไกลสุภาสุภาหมายถึงทางไกลต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะเจอเพื่อนสนุกสนานเฮฮากันเพราะว่า เป็นดาวศุกร์ นะคะ เดี๋ยวพอดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์จะย้ายละเห็นไหมฮะ ดาวดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะเขาก็จะย้ายละ เขาจะย้ายมาอยู่ใน ราศีกรกฎ นะคะนี่นะคะ ดาวอาทิตย์จะมาย้ายอยู่ใน ราศีกรกฎซึ่งมาอยู่ร่วมกับ ดาวพุธนะคะมาอยู่ร่วมกับดาวพุธ นะอาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่ วิชาการอ่าใช่ไหมฮะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอลิเห็นไหมฮะ เจ้าเรือนอลิอ่ามาอยู่ในปุตตะ อลิปุตตะเนี่ยก็คือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะเราอาจจะ มีเกณฑ์เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารนะคะ เจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนแก่ก็ได้เพราะเป็นดาวอาทิตย์นะมาดาวเสาร์เล็งถึงดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ จะต้องมีคนในบ้านหรือคนใกล้ชิดเจ็บป่วย นะคะคนราศีมีนแต่ถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสเขาสวยไงฮะพฤหัสเปรียบเหมือนหมอเปรียบเหมือนการรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ นะในเกณฑ์ของชาว ราศีมีนจริงๆปกติค่ะก็ดีอยู่แล้วแหละ นะคะเขาก็ดีอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า เออเข้ามาอยู่ในนวางของดาวอังคารนะอังคารหมายถึงการต่อสู้ นะคะ สำเร็จ ด้วย อุปสรรคก็คือเหน็ดเหนื่อยต่อสู้แล้วจะสำเร็จนะคะจะมีเงินเก็บค่ะมีเงินเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะคะ ส่วนเรื่อง คู่ครอง ความรัก ไม่มีปัญหาค่ะ ใช้ได้นะคะเป็นดาวพุธ พุธมาอยู่ในภพของปุตตะจะได้เจอรักใหม่ๆมีความรักผู้ชายก็จะมีคนเข้ามาปิ๊งจะมีคนเข้ามาปิ๊งคนแอบๆเข้ามาปิ๊งจะต้องมีเกณฑ์เสียเงิน กับความรัก กับคู่ที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นแบบนั้น นะคะ ขอฝากหนังสือปฏิทินฤกษ์มงคลนะคะ เออตรงข้างหลังอาจารย์นะคะปฏิทินฤกษ์มงคลของอาจารย์พรชนันท์อุกฤษโชค นะคะหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือการคำนวณของฤกษ์แต่ละวันเนี่ยค่ะตามหลักของโหราศาสตร์ไทยโดยแท้จริง นะคะหนังสือเล่มนี้ออกมาปีที่ห้าละ นะคะขายดีมีมีขายหมดนะคะ ซี เอ็ด ใน อิน บี ทู เอส นะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะคะถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ นะคะ มันจะมีตามเพจ นะคะเพจที่ส่งอาจารย์ส่งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะคะจะบอกกล่าวว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะคำนวณดิถีกนกนารีจักขุมายากนกบัญชร นะคะแล้วพร้อมทั้ง เออจะมีฤกษ์ของแต่ละวันนะคะมีคำ เออขยายความของฤกษ์แต่ละวันให้ทั้งหมดแล้วค่ะ นะคะตัดลูกพิษ ตัดดาวจันทร์ที่เป็นอริมรณะวินาศ นะคะ สามารถดูได้ทุกวันเลยว่าในวันนี้ฤกษ์ร่างมีอะไรฤกษ์บนมีอะไรบ้าง นะคะหนังสือเล่มนี้อาจารย์ขอฝากไว้ด้วยค่ะส่วนใหญ่จะออกเดือน กันยายนของ ทุกปีนะคะ หาซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์
ขอฝากหนังสือปฏิทิน
เรื่องการสอน ฤกษ์มงคลนะคะอาจารย์ค่ะ
ของ พอดีตอนนี้ก็สอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นภาคโบราณไปหกเดือน
เออตรงข้างหลังอาจารย์นะคะปฏิทินฤกษ์มงคล ของอาจารย์พรชนันท์อุกฤษโชค
นะคะเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่หกสุดท้ายละ
นะคะหนังสือเล่มนี้ จะเป็น หนังสือการคำนวณของฤกษ์แต่ละวันเนี่ยค่ะ
นะคะและเดือนสิงหาจะเปิดภาคพยากรณ์ พยากรณ์โหราศาสตร์ไทย
ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยโดยแท้จริง
นะคะ ท่านที่
นะคะหนังสือเล่มนี้
มีพื้นฐานโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะ
ออกมาปีที่ห้าละ
ติดต่ออาจารย์ได้เลยค่ะ
นะคะขายดีมีมีขายหมดนะคะ
สอนทุกวันเสาร์
ซี เอ็ดในอินบี
นะคะเวลาห้าโมงครึ่ง
ทูเอสนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
นะคะ
นะคะถ้าหาซื้อไม่ได้ก็
สองชั่วโมงค่ะ ถึง
ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ
ทุ่มครึ่ง นะคะสอนทางกลุ่ม
นะคะ มันจะมีตามเพจ
Facebook
นะคะเพจที่ส่งอาจารย์ส่งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะคะ
กลุ่มปิด นะคะสด แล้วถ้าใครเข้ามาเรียนไม่ทันนี่ก็จะเป็นมีเทปให้ค่ะ
จะบอกกล่าวว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ คำนวณดิถี
นะคะถ้าใครสนใจ
กนกนารีจักขุมายากนกบัญชร
ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ
นะคะแล้วพร้อมทั้ง
นะคะ
เออจะมีฤกษ์ของแต่ละวันนะคะมีคำ
ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วย นะคะตอนนี้ก็จะมาคุยเรื่อง
เออขยายความของฤกษ์แต่ละวันให้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ชาวราศี ทุกเดือนแล้วค่ะพอดีห่างหายไปนานเนื่องจากงานเยอะ
นะคะตัดลูกพิษ ตัดดาวจันทร์ที่เป็นอริมรณะวินาศ
นะคะ ค่ะก็ ขอฝาก
นะคะ
ไว้ด้วย
สามารถดูได้ทุกวันเลยว่าในวันนี้ฤกษ์ร่างมีอะไรฤกษ์บนมีอะไรบ้าง
นะคะสวัสดีค่ะ
นะคะหนังสือเล่มนี้อาจารย์ขอฝากไว้ด้วยค่ะส่วนใหญ่จะออกเดือน กันยายนของ ทุกปีนะคะ หาซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องการสอน ของอาจารย์ค่ะ พอดีตอนนี้ก็สอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นภาคโบราณไปหกเดือน นะคะเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่หกสุดท้ายละ นะคะและเดือนสิงหาจะเปิดภาคพยากรณ์ พยากรณ์โหราศาสตร์ไทย นะคะท่านที่ มีพื้นฐานโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะติดต่ออาจารย์ได้เลยค่ะ สอนทุกวันเสาร์ นะคะเวลาห้าโมงครึ่ง นะคะ สองชั่วโมงค่ะ ถึง ทุ่มครึ่ง นะคะสอนทางกลุ่ม Facebook กลุ่มปิด นะคะสด แล้วถ้าใครเข้ามาเรียนไม่ทันนี่ก็จะเป็นมีเทปให้ค่ะ นะคะถ้าใครสนใจ ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ นะคะขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วย นะคะตอนนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ชาวราศีทุกเดือนแล้วค่ะพอดีห่างหายไปนานเนื่องจากงานเยอะ นะคะ ค่ะก็ขอฝาก ไว้ด้วย นะคะสวัสดีค่ะ